ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมไปที่ท่านนายกรัฐมนตรีครับอวยพรปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช 2568 ขอให้คนไทยเรามีความสุขแล้วก็ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงขอให้คิดอะไรก็สำเร็จทุกสิ่งแล้วก็ท่านนายกจะย้ำคำนี้บ่อยๆมาก
อืม ค่ะ
ปีต่อไปนี้จะเป็นปีของโอกาสของทุกคน
นี่นะคะ 2568 มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันท่านนายกย้ำมาตลอดเลยแล้วดูซิว่านายกเนี่ยล่าสุดอวยพรปีใหม่ให้คนไทยยังไงบ้าง
เป็นปีแห่งโอกาสความหมายคือว่าเราคาดหวังอะไรเราคิดว่าจะมีโอกาสจะมีโอกาส เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดให้มันไม่มีโอกาส
คืออย่าคิดลบอ่ะ
อย่าคิดลบอ่ะถ้าเกิดคิดบวกอย่างไรชีวิตจะเป็นไปอย่างนั้นแต่ต้องปฏิบัติด้วยจากท่านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรนะครับได้กล่าวอวยพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ประจำพุทธศักราช
ค่ะ
2568 บอกว่าปีที่ผ่านมาคือปี 2567 เนี่ยเราทุกคนทั้งรัฐบาลทั้งพี่น้องประชาชนเราผ่านเรื่องราวกันมามากมายทั้งเรื่องที่ดีเรื่องที่ท้าทายแต่ด้วยความรักด้วยความสามัคคีความเข้าอกเข้าใจกันของพวกเราคนไทยก็เลยทำให้พวกเราผ่านเรื่องราวอย่างนั้นเรื่องราวที่ยากลำบากเราก็ผ่านกันมาได้ ท่านนายกบอกครับว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ประเทศไทยเราต้องประสบกับปัญหาอุทกภัยอย่างหนักในหลายพื้นที่นะครับสร้างความเสียหายต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินมาก ส่งผลภาพรวมของเศรษฐกิจไทยแต่ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนพี่น้องคนไทยทุกคนทำให้เราสามารถผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ในอนาคตรัฐบาลเองก็จะพัฒนาโครงสร้างของประเทศให้รับมือกับอุทกภัยได้ให้ดียิ่งขึ้นเพื่อที่จะปกป้องและก็สร้างความปลอดภัยในชีวิตให้กับคนไทยทุกคนนะครับ
ค่ะ
ท่านนายกบอกครับว่านอกจากนี้เองประเทศไทยเราประสบปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจอันนี้ไม่ได้เกิดจากประเทศเราเองแต่มันเกิดจากว่าเศรษฐกิจโลกมันยังไม่ฟื้น มีความท้าทายหลายเรื่องมากที่เกิดขึ้นทำให้ประเทศไทยเราต้องรักษาจุดสมดุลให้ได้ทั้งจุดสมดุลทางการเมืองจุดสมดุลทางการค้าและการลงทุนนะครับเพื่อทำให้เศรษฐกิจไทยเราเดินต่อไปข้างหน้าให้ได้ทำงานของรัฐบาลจากทุกกระทรวงก็ต้องร่วมกัน ออกแบบนโยบายทำยังไงให้มันฟื้นเศรษฐกิจขึ้นมาร่วมมือร่วมใจให้พี่น้องคนไทยสามัคคีกันทำให้มีสัญญาณที่ดีว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้กำลังจะฟื้นตัวแล้วจากท่านนายกรัฐมนตรีแล้วต้องทำให้เติบโตมากกว่าหลายปีที่ผ่านมาด้วยท่านนายกบอกนะครับเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองศักราชใหม่นี้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน เราร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือโปรดอภิบาลรักษาให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ ทรงพระเจริญพร้อมด้วยพรจตุรพิษ
แต่ด้วยความรัก
สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า
ความสามัคคี ความเข้าอกเข้าใจ
เหล่าประสงค์นิกรชาวไทย
ที่เราคนไทยมีให้กันนั้น
ตราบกาลนาน
ทำให้เราสามารถผ่านเรื่องราวอันยากพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทุกคนคะในปี 2568 นี้จะเป็นปีแห่งโอกาสของคนไทยทุกคน ทุกคนจะเข้าถึงโอกาสทางเศรษฐกิจ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จ โอกาสที่จับต้องได้ โอกาสที่จะทำในสิ่งที่อยากทำและได้เป็นในสิ่งที่อยากเป็นความสามัคคี
ในโอกาสปีใหม่นี้ครับท่านนายกแพทองธารท่านบอกนะครับขอให้คนไทยทุกคนเราใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวเพื่อน และก็คนที่ท่านรัก ใช้เวลากันให้มันมีความสุข
อืม
เติมพลังกายพลังใจให้ ล้อมกันรับโอกาสดีๆ จากรัฐบาลตลอดปี 68 นี้และขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนประสบความสุข ปราศจากอุปสรรคภัยอันตรายทั้งปวงประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังเอาไว้
อืมค่ะ
หวังอะไรก็ขอให้สำเร็จในสิ่งนั้น
อืม
ทุกประการโดยทั่วกันนี่จากท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ค่ะ